สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนลง save เกมใน PPSSPP นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะไปเตรียมการรอเลย เราก็โหลด save เกมที่เราเล่นใน PPSSPP นะฮะ ก็ แล้วเราก็เข้าไปในตัว แล้วก็มาตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไป แล้วก็จะเห็น PSP ก็กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ไปที่ Save Data แล้วเราก็จะเห็นไอ้พวกนี้มันมาจาก นี่ครับ save ที่พวกเราโหลดมา ไปหาโหลดจากในเน็ตได้เลยนะครับ ถ้าขอลิงก์ผมก็หาไม่เจอแล้วนะครับ เพราะว่ามันนานมาละ ก็พอเข้าไปนะครับ เห็นไอ้นี่นะฮะ ก็คัดลอกนะฮะ แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วพอเราเข้าเกม เราก็ มันจะมีคำว่า save เกมก็กดที่ เฮ้ย มันก็จะมีคำว่าโหลดเกม ก็กดไปที่โหลดเกมนะครับ แล้วก็จะเห็นเป็นพวก save แล้วก็เข้าไปเล่นได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ